แล้วครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมแทนไว้ในเราในเกม Team Fortress 2วันนี้ผมก็ มาทำคลิปเกี่ยวกับ Team Fortress อีกแล้วไม่มีอะไรอัปเดตก็แค่เข้ามาเล่นเฉยๆ ก็นะ ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตมาใหม่ก็เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วกันนะ ส่วนเรื่องกระตุกก็เรื่องของคอมผมครับเปิดมามันเร็ว แต่หลังๆแม่งโคตรช้า เพราะนั้น ผมจะโชว์การเล่น spy แล้วกันนะครับ โชว์การเล่น spy ว่าผมกากแค่ไหนเรื่อง spy งั้นผมขอเงียบก่อนนะครับขอตั้งใจก่อน ถ้าเกิดผมไม่ได้ตั้งถ้าเกิด เอาให้คือผมโคตรตั้งใจเล่นนะครับ คือแบบไม่มีของอะไรนอกจากปืนอันหนึ่ง ทำไมมันไม่โดนวะ เมื่อกี้เห็นก็โดนแล้วนี่ เดี๋ยวจะโชว์สเต็ปในการเล่น spy ให้ดูนะครับ ว่ามันพิวแค่ไหน spy คือตัวละคร support ก็คือ support เพื่อนนั่นแหละ support เพื่อน ก็คือถ้าใช้มีดก็คือจ้วงทีเดียวตายนะครับจำไว้ จ้วงทีเดียวตาย นี่ครับ ถ้าเกิดคุณไม่ทำตัวเหมือนกับชาวบ้านเขาศัตรูก็จะรู้ว่า คุณเป็น spy เพราะฉะนั้นนะครับ จงทำให้ตัวทำตัวเนียนๆหน่อยไม่งั้นโดน ในไพโลกับคนอื่นกระทืบเอานะครับ แล้วผมขอเปิดพัดลมก่อนโคตรร้อนมากเลย ถ้าเกิดมีเสียงพัดลมเข้ามาก็ขอโทษอภัยด้วยนะครับ คือ มันร้อนมากนะครับแล้วมันไม่ได้อาบน้ำด้วยเพิ่งกลับมาที่โรงเรียน มันมากลับที่โรงเรียนไม่นานหรอก แต่ตอนเนี้ย คันมากเลยแต่ผม อึดใจทนไว้ มันเหมือนมีอะไรกัดๆทั่วตัวเลยอะ เป็นเหงื่อกัดตัวมันก็ไม่ใช่มันแค่คิดไปเอง ตรงนี้เราต้องล่องหนนะครับ เพราะว่าไอ Engineer แม่ง มันจะรู้ทันว่าเราเป็น spy แล้วเพราะฉะนั้น กูเกือบตายแล้วครับ ภายงานกูเกือบตาย เพราะฉะนั้นเราต้องไปหา โอ๊ย นี่แหละครับ คือผมกาก spy มาก แต่ตอนช่วงแรกผมอาจจะกากหน่อย แต่หลังๆน่าจะโหดอ่ะ เหมือนโม้อ่ะ เหมือนโม้มากเลย เราควรจะเปลี่ยนเป็น Demoman นี่แหละครับ นี่ครับ สิ่งที่ไพโรมันทำไว้กับผม ก็คือการที่ไพโรมันเอาปืนไฟของมันยิงผม ซึ่งมาเป็นจุดอ่อนของ spy ที่ทุกคนน่าจะรู้ดี น่าจะรู้ดีว่า spy แม่งแพ้ไพโร เพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนเป็น Engineer เพื่อกลมกลืนความเนียนเอาไว้ก่อน และอีกอย่างนึงคือ อย่าทำตัวเด่นมากเกินไปครับ เดี๋ยวเขาก็จะรู้เอา ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาโชว์เล่น spy แล้วกันนะ แบบเพียวๆกากๆเลย แต่ไงรู้ได้ไงวะ มันไม่ได้คิดว่าเราจะมาเร็วอะไรขนาดนี้มั้ง นี่ เราต้องรีบขึ้นไปนะครับ ไม่งั้นโดนคนอื่นเขาก็ทืบเรา มันแรกมากเลยครับ เราจะอ้อมไปด้านหลังจิ้ม sniper นะครับ sniper แม่งลงมาครับ นี่แหละครับ คือเหตุผลที่คุณควรจิ้ม คนสำคัญไว้ก็คือ จะมีอย่างหนึ่งก็คือ Pyro แล้วก็ Engineer สองตัวนี้ควร จิ้มหลังไว้นะครับ ไม่งั้นพวกมันก็จะ ได้ใจได้ที่ เพราะฉะนั้น ตายหาแน่นอนนะครับ งานนี้ เรียบร้อย ส่วนคอมใครที่กากก็ นี่นะครับ ดูสิ ดูมันทำอะ มันเอากระเท้าตบผมอะ คลิปนี้ไม่ได้โชว์เล่น spy แน่นอนเลย คลิปนี้เราจะโชว์เล่น Pyro แล้วกัน โอ้ยเหี้ยเหมือนเอากู เหมือนเอาโมโม่เลยเหี้ย ก่อนหนึ่งเอาปืนภูไฟก่อน โอเค ใช้ไปทำ combo อย่างดีเลย ยิงระยะไกล รู้สึกมีใครเปิดไมค์อยู่ เรากดคลิกขวาเพื่อผลักคนหนึ่งไปได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไพโรแม่งมานะครับ ก็คือจบเฮเลยครับ บ้าเอ้ย คลิปนี้มันใช่การรีวิวไพโรกับ โอ้โห คลิปนี้น่าจะรีวิวหลายตัวแน่เลย ไพโรเป็นตัวที่แก้ทาง spy ได้นะครับ การแก้ทาง spy ง่ายมากมากชิบหายเลย คือการเอาไฟไปพ่นรอบๆตรงเนี้ย เพราะว่า spy แม่งชอบล่องหน ถ้าเกิด spy ล่องหน เอ้ย spy ปลอมตัว แล้วก็พ่นใส่คนนั้นทันที แล้วก็นะ ต้องอยู่กับ Engineer ด้วย เพราะว่า Engineer ก็คือตัวสำคัญของการปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ ซึ่ง Engineer หายหัวไปไหนก็ไม่รู้ ก็ช่างแม่งเถอะ เราไม่ได้แคร์อะไรมาก อ๋อ อย่าลืมนะครับ ควรจะระวังตัวไอ้ Scout ให้ดี ซึ่งผมก็จะเล่น Scout นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วกูไม่ได้รีวิวแค่ตัวเดียวแน่ กูรีวิวหลายตัวเลย เหมือนอวดอะ เฮ้ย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 และอย่างคือในตอนนี้ spy เอ้ย sniper แม่งยิงแม่นกว่าเดิมอีก เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ แม่งโคตรยิงไม่ชิบเป๋งเลย อีกอย่าง คือถ้าเกิดคุณ เอาง่ายๆถ้าเกิด จะให้พูดไงดี คือแบบ คือ sniper ใน patch นี้แม่งโคตรโกงอะครับ ก็ประเด็นก็คือแม่งยิงอย่างแม่นอะเอาคิดดู ว่ามันวิ่งเร็วแค่ไหนอะ วิ่งเร็วสักขนาด เอ้ย เดี๋ยวนะ เราพูดถึง sniper ไม่ใช่ scout นี่หว่า ไอ sniper คือ มันอะ แม่ง ยิงแม่ชิบหายใน patch เนี้ย ยิ่งเป็น scout แม่งก็เอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเราได้กระเป๋าแล้วก็วิ่งเพ่นสิครับรออะไรอะ เพ่นสิ อ๋อ ลืมไปนะครับ ว่า Engineer สามารถวาง sentry ใต้น้ำได้ก็คือเป็น sentry ใต้น้ำของ เราก็จะเก็บกระเป๋าไงเนี่ย ยาวันนั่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 นโอ้ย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  ผมกล้ามาที่ กล้าที่ลงไปสู้ในใต้น้ำเขา Soldier โอเค เรารีวิว Soldier หน่อยดีกว่า Soldier เป็นตัวละครที่แบบ ถ้าเกิดคุณมีของดีๆนะ อย่างเช่นพวกปืนไอ้พวกไอ้นี่ อันนี้ ก็ ถ้าเกิดคุณได้ไอ้วิซาไอ้ จรวดหรือไอ้ วิสายมั้ง เขาเรียกว่าวิสายมั้ง ปืนวิสาย แต่มันจะแรงนะครับ แรงจริง แรงจริง ถ้าเกิดยิงรัวๆ ตายหาแน่นอนครับ รับประกันได้ ซึ่ง Soldier ก็ ปกติอะครับ ปกติเหมือนกับไอ้ Scout มั้ง ไม่น่าใช่ Sentry พังแล้ว sentry พังแล้ว แต่ sentry พัง แต่ อย่างหนึ่งที่ไม่ควรกลับมาก็คือ ก็ กระเป๋านะ โอเค ต่อไปก็คือ Heavy Heavy เป็นตัวละครที่แบบอึดหน่อย ถ้าเกิดอยู่กับ Medic นะครับ Medic ก็คือหมอ ถ้าเกิดมี medic หนึ่งตัวเท่ากับคุณก็ถึกอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดไอ้นี่Uber มั้งอย่างเงี้ย ผมเรียกว่า Uber แล้วมั้ง ผมเรียกว่า Uber นะ เพราะว่าตอนไอ้ช่างแม่งเถอะ และอีกอย่างประเด็นก็คือ ปืนของมันแม่งอย่างโหดนะครับ ผมบอกไว้เลยถ้าเกิด และอย่างคือ ต้องมี medic ด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่มี medic ก็คือผู้คุณตายแน่นอนครับ รับประกันได้ 100% ว่าถ้าเกิดไม่มี medic ถ้าคุณไม่มี medic คุณก็ จบเห่ คุณจบเห่แน่นอน ถ้าเกิดไม่มี medic จบเห่แน่นอนนะครับ ต่อไปก็คือ medic นะครับ medic เป็นตัว support ของ Heavy นะครับ ตัว support ของ Heavy ก็คือการ heal ให้กับ Heavy กับคนอื่นๆด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ ไว้ คุณเห็นหลอดตรงข้างล่าง ขวา ลงใช่ไหมนั่นแหละก็คือ หลอด Uber นะครับ นี่นะ ถ้าเรายิ่ง ชาร์จตัวละครเท่าไหร่ เรายิ่งเปิด Uber ได้นานขึ้น อย่างเช่น 4 ขั้น เลย ซึ่งไอ้ sniper มันหาย มันจะไปไหนของมันไง เราก็ควรตามไปด้วย เราไปตามเขา เราจะไปที่ไหน เราจะไปตาม เอ้ย นายจะไปที่ไหน เราจะไปตามที่นั่น นี่ ถ้าเกิดเป็น Soldier อย่างดีมากเลยนะครับ ดีเท่าๆกับ Heavy เลยครับ คือแบบ Soldier มันยิง missile อย่างแรงนะครับ แล้วก็เป็นตัวพึ่งพาที่ดีมาก Heavy ก็เหมือนกันนะครับ Heavy ตัวพึ่งพาอย่างดี เปิด Uber นี่ครับ เปิด Uber แล้วครับ ก่อการกระสุน แต่ว่าอย่าใช้ตรงสิ้นเปลืองนะ และอีกอย่างคือ ถ้าเกิดคนยิ่งมาเยอะๆ โอกาสที่จะ แตกสูงก็สูงมานะ ต่อไปตัวอะไรดี Soldier Pyro ไปแล้ว เอา Demoman แล้วกัน Demoman เป็น สายระเบิดนะครับ สายระเบิด เป็นสายระเบิดที่แบบแรงมากนะครับ แรงมากแรงมาก แรงมากเลยครับ คุณอาจจะเห็นว่ามันไม่ได้ใช้ปืน แต่มัน ไม่ได้ใช้ระเบิด แต่มันใช้ ดาบในการสู้กับผม ซึ่งผมก็มีอยู่หรอก แต่ผมไม่ใช้เพราะว่ามันยิงไม่โดน ซึ่ง ระเบิดมันแรงมากนะครับ ถ้าเกิดยิงรัวๆไป และอย่างคือคุณอาจจะเห็นว่า คุณเห็นไหม ว่าระเบิดมันแรงมากนะครับ มันแรง กว่าของไอ มันจะแรงมากกว่าของ Soldier มั้ง ไม่น่าใช่ มันอาจจะเท่าๆกับ Soldier กับ Heavy ก็ได้ เอ้ย Heavy ไม่เกี่ยวดิ มันยิงแค่ทีละ damage ประมาณ5กับ4ก็ แล้วก็ เก็บเรียบร้อย ก็ ส่วนปืนนี้ก็คือไว้ ดักหน้าศัตรูนะครับ ถ้าเกิดศัตรูเข้ามาในระยะของนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ ปึ้ง และถ้าเกิดยิ่งวางเยอะๆ ความตายก็คือจะยิ่งมากขึ้น ความตายยิ่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ไอสัตว์เจอแล้วตอน นั่นไงว่าแล้ว นี่ครับ แล้วก็ ตัวต่อไป Engineer นะครับ Engineer ต่อไป Engineer Engineer เป็นตัวสาย support เหมือนกันนะครับ เอ้ย ไม่น่าใช่สาย support เป็นสายป้องกันมากกว่า สายป้องกันนะครับ คือ ไอ้เจ้า Engineer เนี่ย มันจะมีปืนกลคู่ใจนะครับ ซึ่งมันก็คือ Sentry นะครับ กับ Dispenser กับที่ว่างของมันนะครับ นี่ครับ มันแรงมากนะ ถ้าเกิดไปถึงขั้นสูงสุดอะมันแรงมากจริงๆครับ ผมเชื่อเลย แล้วเราควรวาง Sentry ไว้ที่ดีๆนะครับ ไม่งั้น Sentry ก็อาจจะโดนกระทืบจนได้นะครับ แล้วก็ วางที่ดีๆไว้ เพราะว่าพวกนี้มันชอบมาตรง และอย่างนะครับ ตัวต่อไปก็คือ ครบยังอ่ะ น่าจะ sniper sniper เป็นตัวสาย support เหมือนกันนะครับ ให้ผมคิดเอานะ เพราะว่ามันจะ support เพื่อนตรงระยะไกล และมันยิงทีเดียวตายไม่โยนด้วย มันยิงทีเดียวตายนะครับ พอๆกับไอ้ spy นะครับ แต่ติดอยู่ที่ว่าไอ้ sniper มันต้องยืนอยู่นิ่งๆแล้วก็ยิงนะครับ มันมีโอกาสเสี่ยงสูงที่ตอนเล็งอ่ะ spy มันอาจจะอยู่ข้างหลังเราได้ ผมแนะนำว่าควรระวังหลังให้ดีนะครับคุณผู้ชม ส่วนต่อไปก็คือ spy เอ้ยรีวิวไปยัง ไม่น่าใช่ ไม่น่าจะรีวิว spy เป็นตัวที่จิ้มทีเดียวตายนะครับ แล้วตัวล่องหนมันได้ด้วย อีกอย่างคือจิ้มทีเดียวตาย ปืนสามารถทำลาย sentry ได้ สามารถปลอมตัวเราได้ก็คือครบเซตเลยนะครับ ถ้าเกิดคนเล่นเป็นอ่ะ เอ้ยมันเล่นง่ายอยู่แล้วครับ มันเล่นง่ายอยู่แล้ว โดยเฉพาะการ อ๋อ อันนั้นเพื่อนเรา น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วมั้งนะ ไม่ใช่ scout แล้วนะ scout มันก็คือตัวไอ้พื้นฐานมั้ง ตัวพื้นฐาน นี่มันเดินมาโชว์โง่ใช่ไหมเนี่ย โอเค เพียงเท่านี้ก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ บาย